ครับผมวิธีการปลูกครับเฮ็ดง่ายๆครับ สไตล์บ่าวจอยครับไหนเฮ็ดแก่มากครับยองเลยพี่น้อง แก่มากขยำขยำนะครับ ขยำไปก็โรยนะครับบัดโรยไปน้ำเงาวันนี้ครับ น้ำหากใหม่อุ้มใหม่เฮ้านี่ละเก็บนี่ละเพิ่มเชื่อให้เพิ่นอีกปีนาครับ นี่พี่น้อง เพิ่มเชื่อเพิ่มเชื่อครับนี่ เห็นยังแบบแบบแค่นี้วัน
นี่ เฮ็ดอีกบ่
โอ้ ตกน้ำให้หน้า
เอ้าปลูกไปนำก็เห็นเฮ็ดไปนำพี่น้อง
อ๋อเฮ็ด
<laughs> อ้าว
เอานั่งเลย
อุ้ยลังเลดอกงามๆเลย อุ้ย
โอ้
อีหลีจ้ะ
ย
กำลังเกิดกำลังเกิด
นั่งเลย
อ้าวมันนะพี่น้องปลูกไปนำเก็บไปนำจ้าจังไดฝากอ่ากดไลค์กดแชร์วิธีการปลูกของเฮานำนะคะเนาะเพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาได้มีกินนะคะ แบบเดียวกันค่ะ บ่แพงค่ะพี่น้องจ้ายินดีแบ่งปันนะคะ วิธีการปลูกเห็ดปลูกปลาค่ะ เห็ดปลาเห็ดดอกนะคะ
โอ้ย นั่งเลยนั่งเลย
กะ สามารถปลูกได้เด้อจ้าเด้อนี่เป็นผลงานปีที่สามนะคะของเฮาที่เฮาปลูกมานะคะ เกิดอยู่คันแท่นาเฮาคือเก่าจ้า